สวัสดีครับญี่ปุ่นมือสองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู ภายในของตัว รอก เบสทะเลหมุนขวาตัวหนึ่งที่มันมีความรู้สึกว่ามีความวินเทจมากๆนะครับตัวนี้จะเป็น อะไรนะ Seaman GX สี่พัน นะครับตัวนี้นะครับผมเพิ่งแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเป็นบางส่วนนะครับบางจุดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็จะค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับแต่ว่าเราอยากจะให้เห็นในเรื่องของตัวสภาพแล้วก็เครื่องใน นะครับแล้วก็หลักการทำงาน ของรุ่นนี้มันมีความแปลกและแตกต่างตรงตรงจุดไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ สภาพโดยรวมข้างนอก มีความวินเทจนะครับมีการออกแบบที่มันแปลกตานะการออกแบบของเขาจะค่อนข้างแปลกตานะครับแปลกหูแปลกตาอยู่พอสมควรนะครับวัสดุที่เอามาทำตัวนี้ ต้องบอกว่า ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเป็นเป็นเป็นโลหะ <coughs> อาจจะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวโครงเนาะ อ่ะ สิ่งที่อยากจะให้ดูจริงๆแล้วมันก็จะเป็นตัว ระบบระบบนี้ครับเขาเรียกว่าระบบ อ่า อะไรนะ <coughs> drag lock drag lock นะฮะ drag lock เป็นระบบของ Olympic Drag Lock System นะครับ Olympic Drag Lock System ก็ ง่ายๆก็คือมันจะมีระบบ ตัดฟังก์ชันการทำงานของเบรกนะครับกลายเป็นชุดเฟืองล็อกตายไปเลยนะครับ นั่นคือหลักการทำงานนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับปัจจุบันเราเราใช้เป็นระบบเบรกอย่างเดียวนะครับแต่เมื่อก่อนผมก็ไม่แน่ใจว่า คล้ายๆกับเมื่อก่อนที่มันมีในเรื่องของตัว รอกที่ไม่มีเบรกนะฮะรอกที่ไม่มีเบรกนะครับเขาอาจจะนิยมใช้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวตัวเนี้ยโดซิโดซุกิเนาะ เนี่ยเขาอาจจะนิยมใช้ในเรื่องของ ตัวรอกที่มันไม่มีเบรกอยู่ด้วยในสมัยนั้นนะครับเขาก็เลยผลิตรอกขึ้นมา แล้วให้มันเป็น ทู in วัน ก็คือสามารถที่จะใช้เบรกได้และก็สามารถที่จะ ตัดระบบเบรกออกไปให้เป็น drag lock ให้เป็นระบบเฟืองล็อก ได้นะครับใช้การตกในรูปแบบสอง สอง สองระบบนะครับ นะฮะในสมัยนั้นนะครับนี่คือรอกอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจนะครับที่มีความน่าสนใจภายในนี้มีระบบ ล็อกเบรกนะครับผมจะเรียกว่าระบบล็อกเบรกแล้วกันง่ายๆนะครับชุดเฟืองเขาใหญ่มากชุดเฟืองเขื่อง เขื่องเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะมี ที่ถอดออกมาเป็นชิ้นส่วนนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ ในจุดที่เขาจะล็อกเขาจะมาล็อกกับชุดเฟืองตัวนี้ นะครับ โดยใช้สปริงนะครับโดยใช้สปริงเดี๋ยวตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ให้ดูรายละเอียด <coughs> คร่าวๆนะครับว่าจะประมาณนี้แล้วก็ชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับอ่าก็ ถือโอกาสถ่าย ถ่ายรูปไว้ถ่ายคลิปไว้เพื่อที่จะ เก็บไว้เป็นไดอะแกรมส่วนตัวด้วยนะครับเพราะว่าบางตัวบางตัวที่เข้ามานั้นถ้ามันไม่สมบูรณ์นะสภาพไม่สมบูรณ์บางทีเราก็อาจจะ ชิ้นส่วนบางบางตัวมันหายไป นะครับมาจากญี่ปุ่นนี้บางตัวมันเราต้องมีการถ่ายเทียบเคียงไว้ด้วยนะครับไม่งั้นก็มีการวางยากันเกิดขึ้นแล้วฮะ นะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกใส่ผิดพลาดขึ้นมาก็นะครับรอกตัวนั้นก็หมดคุณค่าไปทันทีนะครับใช้งานไม่ได้นะครับก็ตามนี้ครับ ก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ไดอะแกรมคงหาไม่ได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นรอกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับแต่ว่างานเขาจะออกแนวกึ่งสะสมไปแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวว่าลองทำความสะอาดลองประกอบดูครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับหลักการใช้งานโอเคนะครับ